ผู้ที่จะทำการซื้อขายในตลาด TFEX นั้นต้องเลือกสินค้าก่อนครับว่าท่านจะเทรดสินค้าตัวไหน เช่น SET50 Future Mini Gold Future USD Future Oil Future หรือว่า Stock Future นะครับ โดยท่านต้องเลือกก่อนว่าสินค้าอ้างอิงตัวไหนเนี่ยกำลังจะมีทิศทางที่วิ่ง นะครับ อาจจะขึ้นหรืออาจจะลงก็ได้นะครับ เพราะว่าตลาด TFEX นั้นเล่นทำกำไรได้ทั้ง2ทาง ไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นหรือทางลง ขอให้สินค้าอ้างอิงนั้นวิ่งก็พอนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามองว่า SET50 จะขึ้น นะครับ เราก็ซื้อตัว SET50 Future Mini หรือถ้าจะมองว่าทองคำจะลงก็สามารถขาย short ตัว Gold Future ได้ นะครับ อย่างเงี้ยดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดขั้นแรกเลยก็คือเลือกสินค้าอ้างอิงที่กำลังจะวิ่งนะครับ หรือแม้กระทั่งหุ้นรายตัว ถ้าเรามองว่าหุ้นอ้างอิงตัวนี้จะวิ่งขึ้น ก็ให้ซื้อ Stock Future ของหุ้นตัวนั้นนะฮะ หรือถ้ามองว่าหุ้นอ้างอิงตัวนี้กำลังจะวิ่งลง นะฮะ ก็สามารถที่จะ short sell Stock Future ของหุ้นอ้างอิงตัวนี้ได้นะครับ ขอให้เรามองหรือคาดการณ์ว่าสินค้าอ้างอิงจะมีทิศทาง เท่านั้นเราก็สามารถเทรดฟิวเจอร์ตามทิศทางได้แล้วครับ สำหรับผู้ลงทุนที่ต้องการผสมผสานการที่เรียกว่าลงทุนในหุ้น และสัญญาซื้อขายล่วงหน้าร่วมกันเนี่ยเราก็สามารถทำได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของการบริหารความเสี่ยงของพอร์ตโดยภาพรวมนะครับ สมมุติว่าลูกค้ามีหุ้นอยู่เต็มพอร์ตนะครับ แล้วกังวลว่าหุ้นอาจจะมีการปรับตัวลดลง นะครับ แทนที่เราจะขายหุ้นทิ้งเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ตัว SET50 Future Mini เพื่อปิดความเสี่ยงพอร์ตหุ้นที่ถืออยู่ได้ นะครับ หรือเราจะมองอีกแง่หนึ่งก็ได้ว่าเราจะ เลือกใช้ตัว Stock Future เพื่อปิดความเสี่ยงของหุ้นรายตัวที่เราถืออยู่ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรามีพอร์ตหุ้นอยู่เต็มพอร์ต และหุ้นในนั้นเนี่ยเป็นหุ้นใน SET50 นะครับ มองว่าหุ้นจะลง เราก็แทนที่เราจะขายหุ้นนะ เราไม่ขาย เราถือหุ้นไว้ แต่เราจะทำการ short sell ตัว Mini SET50 Future นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ถ้าหุ้นมีการปรับตัวลดลงจริง หุ้นที่เราถือครองอยู่ก็จะเริ่มขาดทุน แต่เนื่องจากเรา short ตัว Mini SET50 Future ไว้ถูกไหมครับ เมื่อตลาดลงเนี่ยเราจะได้กำไรจากขา short ตัว Mini SET50 Future ทำให้เราได้กำไรตรงนี้จากการ short future นะครับ เมื่อมองภาพรวมทั้งพอร์ตแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะรักษาความมั่งคั่งไว้ได้นะครับ หรือในแง่ของตัว Stock Future ถ้าเรามีหุ้นรายตัวที่เราถืออยู่ แล้วเราไม่อยากขาย นะครับ เนื่องจากเราอาจจะอยากต้องการไปประชุมผู้ถือหุ้น หรือเราอยากต้องการที่จะมีสิทธิ์ของความเป็นผู้ถือหุ้นอย่างนี้นะครับ แล้วการขายหุ้นทิ้งเนี่ยค่าคอมมิชชั่นที่จ่ายเนี่ยมันก็จะจ่ายสูงกว่าเมื่อเทียบกับการจ่ายค่าคอมมิชชั่นของฝั่งฟิวเจอร์นะครับ ดังนั้นถ้าเรามีหุ้นรายตัวถือครองอยู่เนี่ยแล้วกลัวว่าหุ้นจะลง เราสามารถ short Stock future เพื่อปิดความเสี่ยงของหุ้นรายตัวที่เราถืออยู่ได้นะครับ ด้วยการที่ short Stock future เนี่ยค่าคอมมิชชั่นที่เกิดขึ้นเนี่ยจะน้อยกว่าการที่เราไปเทรดหุ้นโดยตรงครับ ข้อคิดสำหรับผู้ที่จะเข้ามาซื้อขายในตลาด TFEX นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องรู้จักตัวสินค้าก่อน ว่าสินค้าฟิวเจอร์แต่ละตัวนั้นเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะครับ มีเดือนหมดอายุวันไหนบ้างนะครับ มีการวางหลักประกันจำนวนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าในแง่ของการ trading เนี่ยเล่นรอบเนี่ยเราก็ต้องจับจังหวะให้ถูกต้องนะครับ ผู้ลงทุนจะต้องเข้าใจว่าสัญญาซื้อขายล่วงหน้านั้นมันต่างจากหุ้นค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าตัวฟิวเจอร์หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้านั้นเนี่ยมีอายุจำกัดนะครับ แล้วก็วางเงินประกันเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ในแง่ของการที่วางเงินประกันค่อนข้างน้อยเนี่ยเราก็ต้องไม่ทุ่มสุดตัว คือไม่ลงเงินทั้งหมดนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวฟิวเจอร์นั้นโดยภาพรวมเนี่ยถ้าเทียบกับหุ้นเนี่ยนะครับ ถ้ามองในแง่ของผลตอบแทนและความเสี่ยงเนี่ยตัวฟิวเจอร์เนี่ยผลตอบแทนที่คาดหวังเนี่ยจะสูงกว่าหุ้น นะครับ แต่ความเสี่ยงของตัวฟิวเจอร์นั้นก็จะสูงมากตามไปเมื่อเทียบกับการลงทุนในหุ้นนะครับ ดังนั้นการลงทุนในตัวฟิวเจอร์นั้นเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะต้องลงเต็มพอร์ตนะครับ เราต้องจัดสรรเงินจำนวนหนึ่งมาลงเท่านั้นนะครับ หลักการง่ายๆก็คือว่าจะจัดสรรเงินลงทุนในพอร์ตฟิวเจอร์เนี่ยจะลงเท่าไหร่ ให้เทียบขนาดสัญญาเป็นหลักครับ อย่างเช่นตัว Mini SET50 Future ดัชนีอยู่แถวๆ950 จุด ตัวคูณของ Mini SET50 Future อยู่ที่ 200 บาทต่อจุด ดังนั้นในภาพนี้สัญญาหนึ่งเนี่ยจะตกประมาณขนาดสัญญาเนี่ยประมาณ 190,000 หรือ 200,000 นะครับ ดังนั้นท่านที่เคยเทรดหุ้นมูลค่า 200,000 บาท พอเปลี่ยนมาย้ายมาเทรดตัว Mini SET50 Future เนี่ยก็อาจจะเล่นแค่สัญญาเดียว เพื่อให้ขนาดสัญญาเนี่ยไม่มากจนเกินไป เดี๋ยวเราจะรับความเสี่ยงไม่ได้นะครับ หรือท่านที่เคยเทรดตัวทองคำมาก่อน และจะย้ายมาเทรด Gold Future เราก็มีวิธีดูครับ สมมุติราคาทองคำอยู่ที่ 19,000 บาท ถ้าเป็น Gold Future 10 บาท ก็เอาขนาด 10 บาทเนี่ยเข้าไปคูณถูกไหมครับ ดังนั้น Gold Future 10 บาทเนี่ยจะอิงกับทองคำมูลค่าประมาณ 190,000 บาทต่อ 1 สัญญานะครับ ดังนั้นคนที่เคยเทรดทองคำแท่ง 10 บาทนะฮะ ถ้าจะย้ายมาเทรด Gold Future 10 บาท ก็จะเล่นแค่สัญญาเดียวอย่างนี้ หรือคนที่เคยเทรด Gold ทองคำแท่ง 30 บาท เวลาย้ายมาเปลี่ยนเป็น Gold Future น้ำหนัก 10 บาทเนี่ย ก็จะเล่นแค่ประมาณ 3 สัญญา เพื่อให้ความเสี่ยงยังคงเดิม ไม่ใช่ว่าเราเป็นการเพิ่มความเสี่ยงนะครับ หรือคนที่เคยเทรดตัว Stock Future เนี่ยนะครับ คือถ้าเรามองเนี่ย Stock Future เนี่ยตัวคูณมันคือ 1,000 หุ้นนะฮะ ถ้าท่านเคยเทรดหุ้นตัวไหน 1,000 หุ้น เวลาย้ายมาเทรดตัว Stock Future เนี่ยก็จะเทรดแค่ 1 สัญญานะครับ เพราะว่า 1 สัญญาของ Stock Future แทน 1,000 หุ้นนะครับ เพื่อให้ผู้ลงทุนในพอร์ตเนี่ยมีตัว future เนี่ยไม่มากจนเกินไปนะครับสิ่งที่ควรทำในตลาด TFEX ก็คือเราต้องดูทิศทางของสินค้าอ้างอิงให้ถูกต้อง อันนี้คือสำคัญที่สุดนะครับ แล้วเลือกเทรดตามทิศทางนั้นนะครับ เช่นมองว่าดัชนี SET50 กำลังจะขึ้น ก็ต้องซื้อตัว Mini SET50 Future คือเล่นฝั่ง long ฝั่ง long คือฝั่งซื้อนะครับ หรือถ้ามองว่า SET50 Index เนี่ยจะลง เราก็ต้องเล่นฝั่ง short ตัว Mini SET50 Future คือเล่นฝั่งขาลงเล่นด้าน short sell อันนี้คือเป็นหลักที่สำคัญมากนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่ควรทำก็คือว่าถ้าเราได้คาดการณ์ไปแล้ว แล้วเทรดไปแล้วเนี่ยเกิดผิดทิศ เราจะต้องมีจุดในใจที่จะต้องรู้จัก stop loss นะครับ ในเมื่อเหตุการณ์ไม่เป็นตามนั้นเนี่ยเราต้องรู้จัก stop loss เป็นนะครับ ซึ่งจุดที่จะ stop loss หรือจุดที่จะ take profit เนี่ยนะครับก็สามารถพึ่งพาบทวิจัยของ Maybank กิมเอ็งได้นะครับ เราจะมีจุดแนวรับแนวต้านประกอบกับการเทรดตัวสินค้าฟิวเจอร์นะครับ และสิ่งที่ควรทำอีกประการหนึ่งก็คือว่าเราต้องบริหารหลักประกันของเราให้เพียงพอนะครับ เราอาจจะต้องวางเงินประกันเนี่ยให้เหมาะสมกับรอบที่เราจะเล่นนะครับ ถ้าผู้ลงทุนเล่นรอบสั้น คือเล่นแค่ 1 วัน คือเป็น day trade เล่นระหว่างวันเนี่ยหลักประกันที่วางก็อาจจะวาง ให้มันเหนือหลักประกันขั้นต้นไม่มากก็ได้ นะครับแต่ถ้าลูกค้าต้องการเทรดรอบที่มันยาวขึ้นเช่นเล่นฟิวเจอร์ตัวหนึ่งๆแล้วถือสัก1สัปดาห์หรือ2สัปดาห์หรือนานกว่านั้นเนี่ยเงินประกันที่ต้องวางเผื่อไว้เนี่ยอาจจะต้องวางมากหน่อยนะครับเพราะว่าถ้ารอบการเทรดเรายาวขึ้นเนี่ยเงินประกันที่ต้องวางเผื่อเนี่ยมันควรจะต้องมากเพื่อรองรับการแกว่งตัวของราคาสินค้าตัวฟิวเจอร์เนี่ยที่มันอาจจะมีความผันผวนสูงขึ้นได้นะครับดังนั้นการบริหารเรื่องเงินหลักประกันเนี่ยก็จะมีความสำคัญนะครับในแง่ของการที่ว่าถ้าเทรดสั้นระหว่างวันก็อาจจะวางเผื่อไม่มากแต่ถ้าเทรดเป็นรอบที่ยาวหน่อยก็อาจจะวางนะครับบางคนอาจจะวาง2เท่าหรือ3เท่าของเงินหลักประกันขั้นต้นก็ได้นะครับถ้าเราต้องการเล่นรอบยาวหน่อยเนี่ยก็จะวางเงินเผื่อมากหน่อยเพื่อรองรับความผันผวนระหว่างทางครับสิ่งที่ไม่ควรทำสำหรับการเทรดสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ข้อห้ามเลยนะครับก็คือ การเล่นเฉลี่ย นะครับเพราะว่าสินค้าฟิวเจอร์นั้นจะมีความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับการเทรดหุ้นนะครับดังนั้นการที่เราผิดทิศ คือเทรดแล้วเนี่ยผิดทิศเช่นเราซื้อไปแล้วราคาฟิวเจอร์มันลงอันนี้คือเราขาดทุนถูกไหมครับหรือถ้าเรา short ฟิวเจอร์ไปแล้วแล้วราคาฟิวเจอร์มันขึ้นอันนี้เราก็ขาดทุนนะครับการที่เทรดฟิวเจอร์แล้วขาดทุนเนี่ยหรือว่าผิดทิศเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่นิยมการถัวเฉลี่ย เพราะยิ่งเฉลี่ยแล้วถ้ายังผิดทิศอีกก็จะยิ่งขาดทุนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นส่วนใหญ่การเทรดฟิวเจอร์นั้นจะแทบจะไม่ทำการเฉลี่ยถ้าผิดทางหรือถ้าขาดทุน นะครับอันนี้เป็นข้อที่ค่อนข้างแตกต่างกับหุ้นนะครับเพราะว่าหุ้นเนี่ย ก็คือถ้าเราซื้อหุ้นตัวหนึ่งที่พื้นฐานดีแล้วมันยังลงต่อเนี่ยบางคนก็มีกลยุทธ์ที่การที่เรียกว่าซื้อหุ้นเพิ่มเพื่อเฉลี่ย ถูกไหมครับแต่อันนั้นเป็นเรื่องของการเทรดหุ้นเพราะว่าหุ้นสามารถถือไปได้ไม่มีอายุถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นสัญญาฟิวเจอร์เนี่ย การที่เฉลี่ยในขณะที่ผิดทางเนี่ยจะกลายเป็นผลเสียนะครับเพราะว่าจะทำให้ขาดทุนเพิ่มได้แถมทั้งฟิวเจอร์มีอายุจำกัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อที่ไม่ควรทำนะครับ นิยาม 3 คำของนักลงทุนที่สนใจเทรดสินค้าในตลาด TFEX นะครับก็คือข้อ 1 ก็คือเรียนรู้ครับเรียนรู้ว่าลักษณะของสินค้ามีหน้าตาอย่างไรนะครับเช่นสมมุติเราจะเทรด USD Future 1 สัญญาแทน 1,000 เหรียญสหรัฐ นะครับอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้นะครับแล้วก็ต้องรู้ทิศทางของสินค้าอ้างอิงด้วยนะครับเช่นถ้าเราจะไปเทรด Stock Future ก็ต้องวิเคราะห์ว่าหุ้นตัวนั้นๆกำลังจะขึ้นหรือจะลงเพื่อที่จะทำให้เรา long หรือ short ได้ถูกต้องถูกจังหวะ นะครับเรียนรู้ในแง่นี้ก็จะหมายถึงการดูบทวิจัยด้วยก็ได้เพราะว่าบทวิจัยก็จะมีเป็นการวิเคราะห์รายวันให้ท่านดูเลยว่าในวันนี้คุณจะเทรดรอบ long ด้านฝั่งขึ้นหรือเทรดด้าน short ฝั่งขาลงนะครับอันนี้คือข้อแรกก็คือเรียนรู้นะครับข้อ 2 ก็คือเทรดครับ เทรดนั่นหมายถึงว่าเราต้องลงสนามจริงนะครับถ้าเราเริ่มต้นเนี่ยอาจจะเริ่มแค่ 1 สัญญาก่อน เริ่มด้วยจำนวนน้อยๆก่อน เพราะเวลาเราเทรดจริงเนี่ย มันจะได้ความรู้สึก มันจะเห็นผลกำไรขาดทุนที่เกิดขึ้นนะครับ มันจะได้ อารมณ์เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องละ จะทำให้เราได้ประสบการณ์จากการที่เราได้เทรดจริง ได้ซื้อได้ขายจริงนะครับ เพราะบางทีถ้าเรายังไม่มีประสบการณ์ในการเทรดโดยตรงเนี่ย บางครั้งการตัดสินใจบางอย่างมันจะง่าย แต่เมื่อเราเทรดแล้วเนี่ย บางครั้งเรามี position เช่นสมมติเราซื้อ future ไปแล้วแล้วเราเทรดจริงเลยเนี่ย ความอคติของเราเนี่ยอาจจะเข้ามาได้ในบางจังหวะ เราจะต้องคิดว่ามันคงขึ้นแน่ละเพราะว่าเรามีสัญญาฝั่งซื้ออยู่ ถูกไหมครับ ถ้าเราได้ลองเทรดจริงเนี่ยเราจะได้เรียนรู้อารมณ์ตัวเองด้วย ว่าในลักษณะที่เรากำไรแล้วเนี่ยเราจะทำตัวยังไง เราควรถือต่อหรือไม่ หรือจะขายทิ้ง take profit ดี หรือถ้าเราผิดทางแล้วเราขาดทุนเนี่ย เราจะทำใจยังไงในจังหวะที่เราขาดทุน เราควรจะ cut loss ไหม หรือเราจะถือต่อไปอีกหน่อย รอให้ rebound แล้วค่อยขายอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นการเทรดของจริงเพื่อที่จะทดสอบอารมณ์ของเราในจังหวะที่เราเทรดตัว future ตัวนั้นๆนะครับ ส่วนคำที่ 3 ก็คือทบทวนนะฮะ เราจะต้องหมั่นตรวจสอบว่าสิ่งที่เราเทรดจริงไปแล้วทุกครั้งเนี่ย เรากำไรเพราะอะไร เราขาดทุนเพราะอะไร เราต้องทบทวนบันทึกไว้ นะครับ เป็นหลักฐานเลยว่าสิ่งที่เราเคยทำมาจริงในตลาด TFEX นั้นเนี่ยขาดทุนเพราะอะไรกำไรเพราะอะไร เพื่อจะได้เป็นบทเรียนทบทวนขึ้นไปเรื่อยๆ สั่งสมประสบการณ์ และก็บทเรียนในอดีต เพื่อเทรดคราวหน้าเนี่ยเราจะได้มีสิ่งที่เราได้ยึดเหนี่ยวนะครับว่าการทำที่ถูกต้องเนี่ยควรต้องทำซ้ำส่วนการกระทำที่ผิดพลาดมาในอดีตเนี่ยควรจะต้องละเลยหรืองดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่ควรทำครับ ก็คือเรียนรู้เทรดจริง และก็ทบทวน